กรณีที่แจงคะแนนผิดนะคะ ต้องไปยกเลิก แจ้งยกเลิกบิลแจงคะแนนนะคะ ก็คือให้เข้าไปที่ข้อมูลการซื้อขาย ไปที่ประวัติการแจงยอดนะคะ แล้วเราก็ดูว่าเลขบิลแจงนะคะ เลขที่เท่าไหร่นะคะต้องเอาเลขตัวนี้ไปแจ้ง support นะคะ เลขบิลแจงก็จะแจ้งรหัสนี้นะคะ เลขบิลแจ้ง 5182299 นะคะ ก็คือจะแจ้ง support เลขที่นี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ SCM Support แล้วก็ไปกดเพิ่มนะคะ add สีเขียวนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีหัวข้อให้นะคะ ตัวนี้ Type นะคะ Type เลื่อนมามุมขวาสุดมันจะมีรูปตรงมุมนี้นะคะ ก็จิ้มไปนะคะ แล้วไปเลือกที่ข้อ 7 ยกเลิกบิลแจงคะแนน cancel bill point เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ไปหัวข้อนะคะตัวนี้เราก็พิมพ์ไปเลยรบกวนช่วยยกเลิกบิลแจงคะแนนเลขที่ ต้องแจ้งเลขที่ให้เจ้าหน้าที่ทราบนะคะ 5182299 182299 5182299 ทวนอีกทีนะคะจำนวน 205 PV นะคะนะคะ อันนี้ก็กดค้างไว้ก็คัดลอกแล้วก็มาตรงรายละเอียด detail ก็วางไปเลยนะคะ แล้วตรงเลือกไฟล์นะคะก็ให้ไปเลือกไฟล์ที่เราแคปหน้าจอไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็คลิกว่าเสร็จสิ้นนะคะแล้วตรงเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะมุมด้านขวานะก็จะมีสีเขียวโอเคแบบก็กดโอเคไปนะคะ ก็ถ้าขึ้นแบบนี้คือ support เขารับเรื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กดโอเคอีกทีนะคะนะคะเนี่ยก็คือรายละเอียดที่เราแจ้งก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีให้ยกเลิกบิลแจงแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ การยกเลิกบิลแจงคะแนน